สวัสดีวันนี้พบกับช่องคำปานพาเลาะคือเก่านะวันนี้เฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง การเอาปลาขึ้น เมื่อขายให้ ผู้เฒ่าเนาะ ใส่ห่อบุญห่อข้าวประดับดิน เพิ่นสั่งปลาดุกไว้ เฮาก็สิลงไปเอาในในหนองเฮาเลี้ยงไว้เนาะ หากก็เลี้ยงได้ประมาณเดือน กว่าๆนี่แหละเดี๋ยวเฮาสิลงไป เอาขึ้นมาขาย เพิ่นสิเอามาปิ้งใส่ห่อข้าว เพิ่นได้ก็ไปเบิ่งกันเลย ทางไปน้องเฮาก็ แค่น้องก็ปลูกหญ้าแล้วนี่เป็นหน้าเขา ตัวนี้เป็นน้องไงเลี้ยงปลาปาก ปลาในแหละ น้องนี่มีแต่สองปลา เอาเลี้ยง ปลานิลมาใส่มันบ่ยั่งเขาก็เลยบ่เอาไว้ ทางไปก็จะคกในจักหน่อย มันแต่กกหญ้า ผ่านมา แม่เพิ่นก็มาทาแบบนี้ อุปกรณ์ก็ จ้างสอน แล้วสิลงไปตักน้ำขึ้นมาใส่
เอาน้ำใส่จักหน่อยลูก
ลงไปเที่ยงใส่สะพานเนาะ
ตีสิ เออใส่สะพานไว้
นี่ก็ได้
สวยลงมาเด้อ หัวหานนะหวานนะสวยนะ
ตั้งพานะ
ไม่อยากหรอก
ส่วนนั่นเลย
ส่วนจะลงไปหุ่นเจ้านะ
เอาหอบเดียวก็พ่อเลยไปดัก หาลงมาเหลืองเอาเลยนี่เอาพับไว้พี่แม็กพับไว้ พับโอ้เดี๋ยวประดินเขากับใหญ่อยู่
เหลืองก็บ่เห็นเหลืองเลย
เออคอยดึงขึ้นมา
ดึงหูเนี่ย
หอบเดียวเท่านี้เนาะ ปลายน้องห้องเดือนปลายนึง เป็นปลาดุกพันธุ์บิ๊กอุย อ๋อท้องตัวใหญ่แล้วตัวใดก็ โอ้ยบ่ได้สัตว์เลย
ตายที่กูเลยเนาะ ตอนนั้นก็ลูก ถ้าเอาขึ้นกันหน้ามันเอาเป็นเฮ้ย
เอ้ย ปากมือเสียเลยเนาะ ตัวใหญ่เสียตัวนี้ ปากมือเสียเลยเนาะนี่ พอดี ดีงาม ปลางามๆเลย
จะโตแล้วลูก
โอ้พระจิไปหูเพิ่นเป็นคนตักมาแห้งมาถามเฮา ปลามีตัวงาม ตักเอานะแม่โอ้ยนะ ผู้เฒ่าเพิ่นสั่งไว้นะ
ย่อขึ้นได้หัวจับก็ได้
งามมีปาน ไหนไว้เด้อ โอ้ตัวสำดามผ้าอะไรก็มี ไว้หน่อยพ่นนะ
เอา
จะได้มันหน่อยก็บ่เอาเนาะ เอาใส่กระซ่าเมื่อ อย่ามันตาย
เป็นหมอน
อ๋อตัวนี้ จะมางามตัวตัวนี้ เหลืองไอ้หอย ตักมาเบิ่งดูตัวเหลืองๆนี่นี่นี่ นี่แม่ตัวหัวเหลืองๆนี่เออ เหลืองงามๆ เหลืองปลานะว้าย กินปวกกับมันหัวอาหารมื้อเช้า เต็มท้องเลยตักเอาโลดตักเอาโลดมันสิตายนะ เออเอาไว้ใส่ไว้นะ เออ นับตัว
สิบแล้ว
ตัก
ประมาณสี่ สามสี่สิบ เฮ้ยมันออก พอแล้ว
ปลาตักบาทเดียวเลยเนาะน้องนี่เห็นเขาปล่อยลงหาแสน ปลาดุกกับปลานิน จะจับของแล้วปลานินนะ
พอจังนี้ใช่
ตายเลย จับของก่อนไหม
เรื่องนี้ใช่
บนทางตีนจะนะ ไงอยู่เนาะ ปลานินจะ หาตัวไงนะเออ พอได้กินซะเนี่ย
พอดีใส่บาท
ผู้เฒ่าคนมักปิ้งไปใส่บาตรลงวัด ก็สิพ่อจะหอบเบียร์นี่แหละเนาะ ว่าสิตักหลายหอบ มาตักขึ้นบาทเดียวก็หนาจะพ่อแล้วล่ะ
จักชิปแล้วลูก
บู <laughs> มันเป็นคนตักหัวถามหมู
อย่าอันพ่อพ่อเขาเจ้า
ตักเอาหรือนะ
เลือกอะ
เว้ยตักนะเทละโตนะ เอ้ย บาดได้หลายเลย โอ้ยมีตัวงามเลยป่ะ พันบิ๊กอุยนี่คือ
มัน มันเบยคือของสยอยอะไรพันที่เกิด
ปลาดุกหน้าเลย พ่อแล้วเขาวะ
ก็ว่า
พ่อก็มาเมื่อแรงจะเอาเมื่อให้เขาก็ได้ แต่ทั้งสีเมื่อบาด นางโคลา โคลา พอละ
ไปปล่อยมัน
เอากระปล่อยลงเนาะบาด โอ้ยจะไปเคลียร์คืออันนั้นนึกว่ามันก็ตายละ พอละพอละ
เอาลูก ไป
เอาลงเอาลง ก็น่าจะพอแล้วเนาะเพิ่นสั่งบ่หลายปานใด
ไปลูกมัน
ไปบาดเอาไป เอาก็ปล่อยลงคืนเนาะปล่อยลงคืนน้องเฮา
อ่ะ
ถ้ามื้อหน้าเพิ่นสั่งอีก
คอย
เฮาก็
เอามากินลูก
มา ตักให้เพิ่นอีก ไปแล้วนี่เนาะจะเป็นน้องเลี้ยงปลาดุกเนาะ น้องบ่ใหญ่ บาทเดียวพอ ผูกพาเลยบาท
วานลูกให้เบิดซะลูก
นี่ยังค่าเสียป่ะฮะ นี่ตัวหนึ่งค่าเสีย มา ลงมาสั่นแพ้ก่อนอย่าพาวอย่าพาวมาสั่นแพ้ก่อน
ล่างล่าง จุ่มล่าง
นั่นแหละมาสั่นแพ้
ปีน
ลงมาลงมา
แม่ก็ว่าอยากเปียกอ่ะ
โอ้ ไปเหยียบเหยียบคน
อะไรวะมันเหมือน ปีน
โอ้ยมันเอามาเนี่ย
เฮ้ย
นี่ปลาใช่ไหม
ยังคาอยู่
พอพอพอได้ละปิด ปลาหาแสนอยู่เว้ย
อ่ะ
ปล่อยล้านหนึ่งนี่บ่มีบอลอยู่นะ
หมอไปเจ้าขึ้นไปเอาเจ้าหมอ
อยากเอาแล้วเพิ่นก็มาวาน หัวอาหารให้ เกลือแล้วของเช้านี่ก็เกลืออีกเพิ่นเอาลงมาบ่ก็หลาย เอาลงมากำเดียวก็พอ
ยามันกินที่ไง
โคหลามาเฝ้าหมอ
ไปเมื่อลูก
เอาก็จะเอาเมื่อทรงอยู่บ้านเลยบัดนี้
ไป เมื่อตักตักแถวไปชง
เฒ่าเพิ่นถาเอาอยู่เนาะเพิ่นสิเมื่อปิ้ง
นะ
ลงวัดอื่นนี่อ๋อ งามมาเลย ป่านี่คักๆเลย นี่ผู้เลี้ยง <laughs> หัวหน้าโอบิโต เอามาขาย
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่านี่แหละ
มาตูเศร้าพันเหรอ ไปไปขึ้นไปก็เลิกเขาชิวขึ้นไปดอก
เอามาสวยนะ
แกสิรถไทยเมื่อเนาะ เฮากะสิเอามาส่งผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่น ถ่าอยู่บ้าน เพิ่นสั่งผู้ละสิบพันเศร้าพันเฮากะ เอามาแบ่งขายให้ฮะ สิได้เมื่อละบ้าน ยุบ อ้าว
เย็นหน่อยนะกู ยัง สามโต น้ำมันมีบ่ลูกใช่ไหม
อืมอืม
น้ำมันไม่
ป้าหัวหน้า มาขายปลา <laughs> ธุรกิจใหม่ ขายปลาดุก เฮาเฮาก็เอาลง เอ่อลงเลี้ยงไว้ขายปีนี้เนาะแต่ละปีนะเฮาเลี้ยงไว้กินประมาณแสนหนึ่ง ก่อนเมื่อก็ไปเอาเพื่องซะก่อน เพราะว่ามื้อแลงสิเอางัวเมื่อไว้บ้าน มื้ออื่นจะเป็นบุญ มื้ออื่นเพิ่นจะใส่บาตร บุญห่อข้าวประดับดินประจำปี ของบ้านนะ
เด็กเป็ดเข้า
มาหอทานเพื่อนนี่ เป็ด คอกแบก็เป็นคอกเป็ด เป็ดก็เต็มเลยนอนอยู่พื้นลม เขาก็งามงามปีนี้
สามคน เดี๋ยว
นี่ก็งัวนะ เกี่ยวหญ้าให้กินแล้วก็บอกกินย่างมาย่างมาอยู่ เดี๋ยวนี้ แล้วก็เมฆก็เต็มต้นพี่น้อง
แล้วบอกใส่น้ำร้าย
บ่สิดดอก บ่หลายหลายก็นั่นเด้ เอาหน้าก็กำลังงามเนาะ กำลังสิ ถอกกำลังสิกลมกำลังสิม่าน มาอัดประตูกันเนาะ บ่อัดกับงัว คันเฮาบ่อัดเพิ่นงัวสิออกมากินข้าวเบิด ออกมากินข้าวเพิ่นก็เว้นแล้ว เสียเงินเสียคำเลย ต้องรับผิดชอบมันหรอ เรียบร้อยเมื่อบาท เมื่อเบิ่งบัตรเฮาฮอดบ้านแล้ว เขาจะเอาไปส่งให้เพิ่นเนาะ เฮาก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะตอนนี้กำลังแบ่งใส่ถุง เอาไปขาย ปลามันต้มงามเลยฮะจะเห็ดถุงหนึ่งเก้าพันกีบ
ฮะ
ปลาดุก
เอาปลาดุกมาขาย
ถุงเลยนี่
ไม่ถุงแล้ว เก่าถุง
เขาก็ทาแม่ตักใส่ถุงเนาะจังหน่อยเขาไปเลาะส่งให้เขาเจ้า เลาะส่งให้ ตามบ้าน ตามถุง
เก่าถุง
นี่เพิ่นตัก
โอ้ยเก่งแท้
เนี่ยออกแล้ว จับ ชิคชิค นี่ปลาดุกอุ้ย เหลืองๆงามๆเลย
เอามาเติมใส่บ่แม่นหอดแล้วบ่เก่านะลูก
หลังจากเขาปั่นแล้วเขาก็จะเอารถจักรไปส่งนะ ไปเลยบาย รถจักรไปส่ง กำลังจะออกไปสวนเนาะ
ลารถลารถ
ส่งกัน
พอดี
เสียกี้เอามาส่งให้เสียกี้
นั่นแหละ
ว้าย
เนี่ยทอดออกไปอยู่นั่นเบิดบ่
นี่เลยมีแต่ใบเศร้านี่มือนะ
แม่
นี่มีแต่ใบเศร้านี่ในมือนี่
ได้ทางไหน
หูว่าอะไรใบเศร้านะมึงดู ถือเซย ใจ
เงิน
เหลือทงสุดท้ายนะจะไปชม ขี่รถตักแดด ฮ้อน ทางก็ได้ ทางยางเบิด สิฮอดแล้วเนาะส่งสุดท้ายแล้วก็แล้วบัด
จ้ะ
ทงสุดท้ายส่งฮอดมือแล้ว
ออกไปเอามาให้เพิ่นได้ห้ำมันสิคำเพิ่นเข้ามา
นี่ก็แล้วแล้วเนาะ เหลือทงสุดท้าย นี่ก็เบิดแหละ อีพี่หนาวสิพาไปเฮ็ดหยังกะ ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะเด้อสำหรับ อี พี นี้เฮา ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย